สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง streetBear
เนี่
อยู่กับเจ้า Golden Eagle ระบบ GBB ฮ่าฮ่าฮ่าแก๊ส
ยยังจับยังไงด้วย
blowback จะมาเปลี่ยน handguard เปลี่ยน handguard อีกแล้วเป็น MK18 Daniel Defense MK18 Mod 1 หรือ Mark 18 ตัวนี้ได้มือสองมา สภาพดีมากๆ ไม่มีรอยเลย
มีไข่ดาวด้วยมีไข่ดาวด้วยแถมให้
อ่ะก่อนอื่นเรามาถอดก่อน แต่ตอนถอดทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าถอดยังไงเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เพราะงั้นขอข้ามไปตอนถอดเลยแล้วกัน
ใช่
อ่ะผมลองขันดูแล้ว ตัวนี้มันไม่สนิท ตัวนี้มันไม่สนิท น่าจะเป็นของไฟฟ้า handguard ตัวนี้น่าจะเป็นของไฟฟ้า ถ้าขัน GBB เราไม่สนิท ให้วินิจฉัยว่าเป็นของไฟฟ้า เดี๋ยวผมจะไปโม delta link ใหม่กับ ท่อนอกใหม่ ให้มันเข้าสนิทกว่านี้นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนที่ โมมาแล้วแล้วมาใส่ให้เสร็จดีกว่า อ่ะโอเค หลังจากที่เราไปโมท่อนอกมาแล้ว สังเกตว่าผมไปกลึงออก ประมาณครึ่งหนึ่งของท่อ แต่ทำอย่างนี้ก็ดีครับ เราทำครั้งเดียว พอเวลาเราจะใส่กับ handguard รุ่นไหนเราก็ไม่ต้องทำอีกแล้ว เพราะเราทำไปแล้ว ถ้า handguard รุ่นอื่นมันใส่เข้าไปแล้วมันหลวมมันไม่แน่น แล้วก็หา พวกที่มันเป็นแหวนรอง พวกแหวนรอง พวกที่เป็นแหวนรองแบบเนี้ย นี่ใส่ตัวนี้ก็ได้ พอตอนแรกว่าจะทำตัวนี้ แล้วทีนี้ ตัวนี้มันเป็นเหล็ก ถ้าทำมันน่าจะทำยาก แล้วก็อาจจะทำให้เกลียวเสีย ก็เลยตัดสินใจทำท่อนอกดีกว่า กลึงออกไปเยอะ ไม่เยอะ แต่ไอ้ตรงนี้เขากลึงเกินให้เฉย ตรงนี้เขากลึงเกินให้เฉย ตรงสีเงินเงินเนี่ยเขาขัดออกให้ กลึงออกประมาณครึ่งหนึ่งของท่อของไอ้ chamber เดี๋ยวลองใส่ดูว่าจะพอดีไหม ถ้าไม่พอดีก็คงต้องลองแหวน อ่ะข้ามมาตอนเสร็จเลย ใส่อะไรแต่งอะไรเรียบร้อย เรียบร้อยเลย เดี๋ยวขอใส่แม็กก่อน จะได้ดูสวยๆ เคลียร์ลูกค้างโบไว้ อ่ะหลังจากที่เราไปกลึงมาแล้วเห็นไหม ตัวนี้มันจะสนิท ตัวนี้มันจะสนิทฮะ สนิทเลย Daniel Defense MK18 Mod 1โอเค ตัวนี้น่าจะเป็น รูปลักษณ์สุดท้ายของเจ้า Golden Eagle แล้ว ซีซั่น Golden Eagle น่าจะจบตรงนี้แล้ว คงจะไม่ซื้ออะไรมาเปลี่ยนแล้ว น่าจะถูกใจที่สุดแล้ว อาจจะมีเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าอยากจะแต่งปืนสั้นและไม่อยากแต่งปืนยาวแล้ว เพราะว่าทำไปหลายรอบแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ เปลี่ยน handguard เป็น MK18 น่าจะถูกใจที่สุดแล้ว อันนี้ก็ streetBear ขอสวัสดีครับ